มาดูคอก แม่พันธุ์ครับ ก็คือคอก กำลังจะคลอดนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นคลอด ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งครับ มีคอกอนุบาลครับ ตัวนี้คลอดแล้วครับ บิทมาสเตอร์ ได้ตัวผู้ ตัวนี้ก็คลอดได้2 เดือนแล้วครับ คลอด2 เดือน อันนี้ก็จะเป็นคอก ให้ลูกเขานอนนะครับ เอาฟางเข้าไปวางไว้ให้ นอนสบายครับ ช่วงหน้าฝน ตัวนี้น้องน้ำตาลก็กำหนดคลอด นี่แหละครับ เดือนนี้ครับ ไม่น่าจะเกิน อาทิตย์หน้า นี่เป็นลูกผสม ตัวสุดท้ายเป็นเลือดร้อยครับ ตัวนี้ ลูกเขาก็จะมานอนตรงนี้ครับ เรียกว่าคอกอนุบาล มานอน จะป้องกันแม่เลียสะดือแม่เหยียบหาง ฝนตกช่วงที่อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้แหละครับ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมาอาทิตย์นี้ก็ตกหนัก